วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะไพ่ของคุณกำลังบอกเรื่องสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับ เจ็ด วันต่อจากนี้ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะก็คือไพ่ The Chariot ค่ะ นี่คือพลังของความสำเร็จ คุณจะผลักดันบางอย่างให้สำเร็จได้ในเวลาที่เร็วมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินกำลังพุ่งค่ะ ใครรอข่าวดีจะได้ยินเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะก็คือไพ่ราชินีถือไม้เท้าค่ะ คุณกำลังกลับมามีเสน่ห์มั่นใจขึ้น และดึงดูดผู้คน บางคนจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือชมคุณในสิ่งที่คุณทำได้ดีมากๆค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่หกเหรียญนะคะ พลังงานของการช่วยเหลือ พลังงานของของขวัญ มีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดคิดค่ะ หรือมีคนยื่นโอกาสที่ทำให้การเงินคุณดีขึ้นค่ะ เจ็ดวันนี้เหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ พลังงานของคุณกำลังเปิดจริงๆนะคะ และถ้าคุณอยากอ่านไพ่เป็นลึกๆด้วยตัวเอง อาจารย์มีคอร์สออนไลน์นะคะ สอนไพ่ยิปซีคอร์สเลเวล หนึ่งถึงสาม ค่ะ จะพาคุณอ่านไพ่เป็นภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ใครสนใจพิมพ์เลขแปดนะคะ ถ้าต้องการรายละเอียดโปรของอาจารย์ค่ะ ช่วงเวลาของคุณเพิ่งเริ่มต้นค่ะ